หลายๆคนถ้าได้ยินชื่อหนังที่ตัดต่อได้อย่างยอดเยี่ยม ก็คงอดไม่ได้ที่จะนึกถึงหนังอย่าง Whiplash ที่ใช้ Rapid Cutting ได้เป็นอย่างดี Baby Driver ที่ทำให้หนังเรื่องนี้แค่ได้ยินเสียงก็สนุกแล้ว Requiem for a Dream บ้าง Mad Max Fury Road บ้าง หรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ผมกลับอยากพูดถึงหนังเรื่องหนึ่งที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปในแง่ของการตัดต่อ การตัดต่อในหนังเรื่องนี้ไม่ใช่การพยายามทำให้ผู้ชมอย่างเราตื่นเต้นหรือว่าตื่นตาตลอด เพื่อให้เราไม่ลุกไปไหน แต่หนังเรื่องนี้นี่แหละครับ ใช้จังหวะตัดต่อที่บังคับเลยว่า คุณนั่นแหละ ห้ามลุกไปไหนนะเว้ย ความฉลาดแรกของการตัดต่อเรื่องนี้ก็คือ หนังเข้าใจเรื่องของความช้า เพื่อการสร้างตัวละครที่ดี เท่าที่ผมสังเกตหนังเรื่องนี้ หนังไม่ได้ช้าเพื่อที่จะทำให้เราชมภาพสวยเพียงอย่างเดียว หรือว่า build tension ขึ้นมาเฉยๆ แต่ทุกความช้าในช็อตเหล่านั้น คือการเจาะลึกตัวละคร ช็อตหนึ่งที่แดเนียลนั่งข้างบ่อน้ำมัน หรือว่าเงยหน้ามองขึ้นอะไรบางอย่าง ช็อตพวกนี้อาจใช้เวลานาน สิบถึงสิบห้า วินาที แต่พลังของช็อตนั้นเรารับรู้ได้เลยครับว่าตัวเอกอย่างแดเนียลมีความคิดและความโลภมากขนาดไหน และอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนมองข้ามเวลาดูหนัง แต่เราเลือกที่จะสังเกตเห็นมันในจังหวะที่ผิดพลาด นั่นคือความ continuity ซึ่งหนังเรื่องนี้ก็เคารพกฎนี้และทำตามอย่างเคร่งครัด หนังเล่าเรื่องจากชายคนหนึ่งที่เป็นนักขุดเหมืองเล็กๆ จนกลายเป็นเจ้าพ่อน้ำมันใหญ่ได้แบบที่เราไม่สับสน แม้เวลาจะกระโดดข้ามมาหลายปี แต่เราก็ยังคงจับเส้นเรื่องได้อย่างชัดเจน เพราะทุกการตัดเปลี่ยนช่วงเวลาจะมาพร้อมกับ mise en scène ที่ดีครับ ลองนึกถึงฉากที่แดเนียลเผชิญหน้ากับอีไลซันเดย์ดูครับ มันทรงพลังขนาดนั้นได้ยังไง ทุกการหัน ทุกการขยับ ไม่เคยทำให้คนดูสับสนเลยครับว่าตัวละครอยู่ตรงไหนในเฟรม และผู้สร้างยังต่อยอดความคิดตรงนี้ให้ไกลขึ้นได้อีก เพราะมันไม่ใช่แค่การทำให้เราไม่งงว่าตัวละครอยู่ตรงไหนเพียงเท่านั้น แต่มันทำให้เราเข้าใจเลยครับว่า ใครเป็นคนที่คุมเกมนั้นอยู่ แม้หนังเรื่องนี้อาจจะไม่ได้มีซาวด์แทร็กที่กระแทกหน้าเราแบบจังๆเหมือนใน Whiplash หรือว่าหนังเรื่องอื่นๆ แต่เขาเลือกที่จะใช้เพลงในจังหวะที่เหมาะสม เพื่อบรรยายความรู้สึกของตัวละครมากกว่าจะทำให้เพลงนั้นมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ติดหู แต่ในบางทีหนังเรื่องนี้มักจะให้เราเผชิญหน้ากับความโดดเดี่ยวบางอย่างไปพร้อมๆกับตัวแดเนียลด้วยความเงียบ มีเพียงแค่เสียงท้องฟ้า เสียงอากาศ และเสียงต้นไม้ ที่ทำให้เราได้รู้ว่าเขายังอยู่ตรงนั้น และหมกมุ่นกับสิ่งที่เขาทำมากแค่ไหน
Ladies and gentlemen.
ท้ายที่สุด There Will Be Blood คือหนังที่พิสูจน์ว่าการตัดต่อไม่จำเป็นต้องเร่งรีบ ไม่จำเป็นต้องใช้แสงสีมาถาโถม แต่ถ้าทุกการตัดต่อ ทุกเสียงดนตรี และทุกความเงียบ ถูกเลือกและวางไว้อย่างแม่นยำ ความช้าก็จะกลายเป็นพลังที่กดทับคนดูให้จมอยู่กับมัน จนเราเองแทบจะหายใจไม่ออก คุณคิดว่าจริงไหมล่ะครับ?